ค่ะทุกคนพบกับช่อง ไมเนียนอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาเล่น map Grows a Garden นะคะ คือ map ที่เราจะมาปลูกพืชกันนะคะนี่ ที่เราเคยปลูกเอาไว้นะ เคยเล่นมาแล้วนะนิดหน่อย เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีบลูเบอรี่นะคะ มีมะเขือเทศมี ข้าวโพดเดี๋ยวจะหยิบข้าวโพดไปเก็บ เอาไปขายกันนะคะทุกคน สตรอเบอรี่ก็เก็บมันเลยค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เราเยอะมาก แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็เก็บหมดเลยก็ได้ แต่ว่าไปขายก่อนดีกว่า โอ้มีคนให้เรามะเขือเทศนะคะ เราก็จะมาขายกันเลยนะ ว้าว เรามีเฮ้ยเราลืมเลยว่าเรามีสิ่งนี้ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เม็ดสตรอเบอรี่ นี่ปลูกเลยปลูกเป็นแปลงนะคะ จะได้สวยๆงามๆ โอ้เจอสตรอเบอรี่ยักษ์ด้วย ว้าว ไม่รู้ยักษ์หรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนยักษ์นะ เอามาปลูกฝั่งนี้บ้าง ชึบ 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 โอเค เราก็จะไปขายกันเลยนะ ขาย แล้วก็จะกดอันแรกเลยนะคะ ตรงนี้เลย นี่นี่นี่ ขายทั้งหมดในตัวเรานะคะ ไปดูกันว่าเมล็ดพืชมีอะไรบ้าง มีตังอยู่ 7,251 บาทนะคะ นี่ ตังอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่านะคะ อาจจะ ไม่ซื้อเยอะ อาจจะซื้อสตรอเบอรี่ อย่างเดียวนะคะ เพราะสตรอเบอรี่มันราคาถูก แล้วก็ปลูกแป๊บเดียวขึ้นและ โอ้ มีต้นอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ต้นสตรอเบอรี่นะ ที่ปลูกไว้ตรงกลางเลย นี่อันนี้อันใหญ่อีกแล้ว โอ้หลายๆคนคือแบบ เฮ้ยฝนตก ตอนนี้คือหลายๆคนนะคะ มี ต้นผลไม้เยอะมาก มีตังค์เหลือ 1,000 แล้วว่าอยากได้แบมบูมากเลยเอามาปลูกนะคะ เพราะแบมบูมันขึ้นง่ายนะ เอาปลูกโซนนี้เลยด้วยกัน ไหนๆมันก็จะใกล้จะได้ขึ้น เร็วๆไว รีบไปขายกันดีกว่าทุกคน จะได้มีตังค์ไปซื้อ เราต้องรอนะคะ ต้นไผ่โตนะ ต้นไผ่ตอนนี้ 13% นะคะ อย่างนี้ก็ดีอยู่นะ โห มีแต่คนต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เราไปเยี่ยมบ้านกันดีกว่า นี่บ้านใครก็ไม่รู้แต่ใหญ่มาก โห มะม่วง โห นี่ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น quest ให้เราทำนะคะ เรามาลุ้นซิว่าเราจะมีไหม เขาบอกเขาอยากได้มะเขือเทศ 0.5 เราจะมีไหมเอ่ย มะเขือเทศเราก็มีนิดเดียวเอง น่าจะลองลูกนี้ดู นี่ 0.41 เลยอะ 0.59 น่าจะไม่ได้ไม่ตรง เฮ้ย ลองเอาอันนี้ไปให้ดีกว่า ลองเอาอันนี้ไปให้ อันนี้ 0.50 ไม่รู้มันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ หรือว่า 0.5 คือ 0.5 ไม่เป็นไรหรอก เราลองดูก็ได้ ไม่จำเป็น เราก็กดอันที่3เลยนะคะ เขากินแล้วนะคะ เราก็ได้ถูกจริงด้วย แล้วก็ได้ที่เป็นเมล็ดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็จะลองมาปลูกตรงพื้นที่กว้างๆหน่อยด้วยกัน ได้เท่าไหร่ ได้อะไร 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 ได้ eggplant ก็น่าจะเป็นมะเขือม่วง ไม่ก็มะเขือยาวเนี่ยแหละ ปลูกไว้ตรงนี้ด้วยกันใกล้ๆตรงกลางไปเลย ชึ้ง อันนี้ยังไม่โตไม่เสร็จอีกอ่ะ 83 แล้วไม่อยากให้แบมบูหมดอ่ะ เพราะว่าจะได้เอามา ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะทุกคน รีบไปกันเถอะก่อนที่มันจะหายไป อีก 91% แล้ว นี่โตไวมากเลยนะคะทุกคน เพราะตอนนี้อยากได้เงินนะคะ ไปซื้อของ ไปซื้อแบมบูมาเพิ่มนะ เป็นทุน โตเสร็จหรือยังนะ โตเสร็จแล้ว รีบไปขายกันเถอะ อู้ได้ 4,000 เลย รีบมาซื้อก่อนดีกว่า นี่ ได้มาแล้วอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน มาปลูกกันอีก ปลูกกันอีก ชึบ แล้วก็เอาข้าวโพดไปขายกันนะคะ ไปขายเซลล์ ถือว่าได้ตังค์นิดหน่อยแต่ก็คุ้มค่า แต่ก็ได้อยู่นะคะ ดีกว่าไม่ได้นะ ก็กระโดดรอไป ตรงนู้นนะคะ ถ้าใคร ตรงนู้นก็จะมีไข่นะคะ ราคา 50,000 แต่ตอนนี้ลาตังเรามีอยู่ หันไปดูตัง 2,393 ไม่มีตังค์ก่อนไปดูนะคะ <laughs> คุณลุงค่ะ หนูขอไข่หน่อยได้ไหมคะ ฟรี ไม่ได้หรอกจ้า โห มี uncommon ด้วย โอ้โห 150,000 บางคนอาจจะมีตังค์นะคะ ส่วน อันนี้ไม่ค่อยได้เล่นก็มีอยู่นิดหน่อย อันนี้ก็ 50,000 common เหมือนกันนะคะ มาดู สวัสดีค่ะ ขอดูร้านหน่อยค่ะ โอ้โห ราคา 50,000 อันนี้นะคะ ดูจากสังเกตนะ อันนี้น่าจะเป็น 25,000 นะคะ น่าจะถูกอยู่แต่ว่ามีตังค์ไม่ถึง <laughs> ตอนนี้โตเท่าไหร่แล้วนะ 31% seed เรามาร้าน seed ก่อนเลยนะคะ เอ้าหมดสต็อกแล้วฮือ เอ้ย มี pumpkin อยู่ ไม่มีตังค์พอ oh my god ไม่มีตังค์จะซื้ออะไร มันจะหมดแล้วด้วย มี2สต็อกอย่างนั้น ซื้ออะไรถูกๆไปก่อนเลยกัน สตรอเบอรี่เนี่ยเม็ด ถือว่าดีกว่าไม่มีนะ เอาไว้ตรงนี้ด้วยกันนะ จะได้หลบร่ม ตอนนี้สตรอเบอรี่คือโตเยอะมาก อันนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จเนาะ อีกตั้ง 49 โกล โห บ้านเพื่อนคือใหญ่มากค่ะ มีทุกเมล็ดเลยมั้ง เราก็มาหลบร่มกันก่อนนะคะ แดดร้อน หลบได้ไหมอ่ะ <laughs> มันเหมือนหลังคาใหญ่ๆ โป้งๆเลยอะ มาเอามะเขือเทศไปขายกัน เราก็จะมาดูนะคะว่า มีอะไรที่ พอจะขายได้ไหม ไหนดูซิอีก67อ่ะ ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราไป โอ้โหมะพร้าว ลูกใหญ่เวอร์ ไม่เป็นไรเราไปอันนี้ก็ได้นี่ นี่เรามาลอง ดูกันนะคะว่าเขาต้องการกินอะไร อยากได้สตรอเบอรี่ 0.3 กิโลกรัม โอ้ my god ต้องเป็นสตรอเบอรี่ลูกเล็กๆนะคะ การคาดเดา ไม่ก็3 0.27 ใกล้เคียงมากอะ่ะ โหมี 0.40 แต่ไม่มี 0.3 พบ 0.29 ใกล้เคียงอยู่นะ แต่ไม่ใช่ 0.30 อะ อย่างนั้นเราไปขายกันก่อนเถอะ อุ้ย นี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่เป็น 0.98 ไปขายกัน เกมนี้เป็นเกมแนวสบายๆนะคะทุกคน เราก็เล่นไปเรื่อยๆ เสร็จหรือยัง 97 เปอร์ ไม่เป็นไร เก็บแล้ว นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เป็นไง ไผ่สูงเหมือนกันนะเนี่ย บะ ไปขายกันเถอะ ตอนนี้เรามีตังค์ 6,000 แล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปซื้อ เมล็ดนี้ก็ได้นะ พัมคิน เรียกง่ายๆว่าเป็นเมล็ดอันนี้เลยนะคะพัมคิน มาเรามาปลูกกันเถอะ นี่ จึง ก็จะซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะเมล็ดสตรอเบอรี่ ไปปลูกกัน
แม่บอกให้ฟังถึง 9 โมงเดี๋ยวต้องไปบอก9 โมงด้วยนะคะ ให้เราฟังหลัง9 โมง
นี่เป็นไง ดีเลย เชื่อมเยี่ยมเยี่ยมนะคะทุกคน
บอกเล่นเกมบอกเล่นเกมในคอม
โอเคนะคะ เราก็มาบอกเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน